เดี๋ยวน้อยจะเริ่มให้แล้วให้แบบจิตงวดแต่ก่อนเนี่ยครับน้อยพอรู้แล้วครับเขาหลอกน้อยน้อยก็ไปหลอกเขาได้ครับ ครับเดี๋ยวน้อยใจงวดที่แล้วแม่เขาก็ถูกกันตั้งหลายคนพ่อถูกไหมครับ อู้ก็น้อยให้ห้าแปดแปดห้าครับ แม่แม่ทำไมพ่อไม่ไม่บอกเขาครับ
เขาเพิ่งโทรมา
โอ้ครับ งวดที่แล้วน้อยให้ซื้อหนึ่งจิตครับห้าแปดแปดห้าน้อยบอกกลับด้วยครับล่าง สองตัวครับ โอ้ยงวดนี้พอซื้อเจ็ดตีเลยนะครับ เจ็ดตีเจ็ดตี เจ็ดตีครับงวดนี้ครับงวดที่แล้วพ่อซื้อจิต จิตจิตหนึ่งเยอะใช่ไหมพ่อครับ โอ้ หนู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  งวดนี้ยังไงก็ออกนะแม่ระวังนะ
จ้า
งวดนี้ระวังนะน้อยจะให้ถ้าออกตัวนี้พ่อ พาน้อยไปเที่ยวที่ไหนดี
ช่วงไหนอะเที่ยวอุบลเลย
ไป อู้ ไปหาหลวงพ่อไปไปไปครับหลวงพ่อกำลังจะเสียครับ
<laughs>
ไปหาหลวงพ่อเนาะ
ครับครับ
ไป ได้ค่ะน้ำมันรูดได้ค่ะ มันออกแท้ๆนะพ่องวดเนี้ย
ออกนะ
รีกแรงนะครับน้อย
ออกนะ
เอาเดี๋ยวยัง
กลัว
น้อย
ไงค่อยโทรมาถามผมใหม่
จะสี่ กลัวจะเป็นสี่เจ็ดนะ
ผม
จะได้
ครับ
หวยใหญ่เนาะ
ครับ
ถ่ายทำวิดีโอกันอยู่
น้อย น้อยให้หวยใหญ่ครับของน้อยมีแต่หวยใหญ่ครับ
ครับอ๋อ
น้อยจะลงให้พ่อกับแม่ถ้าถูกน้อยก็จะให้หวยลาวด้วยหวยใหญ่ด้วยตลอดเลยครับ
จ้า จ้าขอให้ถูกเนาะอ่ะลอง
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับน้อยรูปหล่อครับ
<laughs> น้อยเริ่มรอ
พ่อครับซื้อไปเลยเจ็ดสี่สี่เจ็ดครับล่างครับ
อ้าว
ข้างบนพ่อซื้อ พ่อซื้อสองตัวก่อนครับเอา เอาเอาเอาหนึ่ง เอาเจ็ดหกหนึ่งครับพ่อซื้อเลยครับ
<laughs>
พ่อซื้อบนเจ็ดหกหนึ่งครับข้างล่างสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับ ครับพ่อกินนมไหมครับ พ่อกินนม ครับ อีกตัวหนึ่งก็พ่อซื้อกันไว้อีกตัวหนึ่งนะครับซื้อแปดสามครับ หวยหวยใหญ่ครับ หวยหวยจิตจิตหกหนึ่งนะหวยใหญ่นะพ่อนะ หวยใหญ่ครับแล้วก็ข้างล่างนะพ่อแทงแปดสามตัวกันจิตสี่ตัวกุ้งนะครับ หวยใหญ่ครับ